สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะฮะนี่พระปรางค์สามยอดเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเดินเที่ยวเล่นสักหน่อยเนาะ ปึ๊บ วันนี้ก็เดี๋ยวพาเข้ามาชมกันนะครับผม
ไม่มีอะไร
เขาบอกว่าแว่นตานี่ต้องเก็บนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ นะดูท่านั่งซะก่อนนี่ไงนี่ท่านั่งเขา ธรรมดาซะด้วยนะ <laughs> เตรียมจะจู่โจมใช่ไหม เอาหนาหนา อาจารย์ ไปเดี๋ยวเราปิดประตูด้วย เราเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ ไหนใครเคยลองเข้ามาแล้วบ้าง นี่มาดู เฮีย ลิงน้อย
ดื้อกันไหมเนี่ย
ว่าไงครับ เกาะกงกัน
ถ้าไม่ดื้อเขาก็มีคนมาเลี้ยงอาหารนะดื้อไง
จะดูตัวน้อยหลับแล้วอะ
เออดื้อเขาก็เลยไม่มีใครมาเลี้ยงเลย
เหงาหงอยเลย
ทำลายข้าวของ บอกหวยรางวัลที่หนึ่งดิ จะเอาอาหารมาเลี้ยง บอกดิ
คงบอกได้อยู่หรอก
บอกเลข6ตัวนี่พูดมา
โอ้
ลิงบอกกูก็ไม่ได้เรียนมาหรอก
เฮ้ยนู่นก็มี เกาะกงกันอยู่ เฮ้ยค้างคาว นี่ครับ เด็กๆว่าจังได นี่ดิโอ้โห มืดเลย ไปแล้วกลัววิ่งแนบไปแล้ว อย่างว่านะครับผมในนี้ ลิงเยอะนะก็เลย ไม่สีต้องบอกว่าข้างนอกลิงเยอะ ข้างในเนี่ยเลยได้มีกลิ่น สาบนะครับผมกลิ่นเหม็นก็ อึบอยู่เหมือนกัน อันนี้คือภายในนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน โอ้ อารมณ์เย็นเนาะ
มันกำลังฝนอาวุธอยู่
ไหน
นั่นน่ะ มันกำลังฝนอาวุธอยู่ มันกำลังจะก่อกบฏ
ก็กบฏเลยล่ะ
อืม
เอาละเอาละ
ฝนอาวุธอยู่ เอาละก่อกบฏแล้ว
นี่ตัวน้อยสูงกำแพง
นี่น้อยกว่านี่กำลังมา
สภาพ ตอนนี้
กำลังก่อกบฏ
หลับ นอน
มันกำลังก่อกบฏอยู่
อันนี้ก็น่าจะสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้โห ก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะฮะ ภายใน ปรางสามยอดนะครับ โอ้มีค้างคาวด้วย ก็คือในนี้ไม่มีลิงนะครับเขากั้นไว้มีเจ้าหน้าที่ดูแล นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามา ได้มาชม บรรยากาศ นะครับค่าเข้า10 บาทนะครับผมนะ คนไทยนะ10 บาทแต่ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหค้างคาว ไม่รู้ว่าเรามารบกวนหรือเปล่า ก็ถ้ามานะครับผมนั่งรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟลพบุรีนะฮะก็เดินมาหน่อยก็จะถึงเลย บ๊ายบาย ไปเลยเด้อ
บอกหวยไม่เชื่อ
ก็พูดเป็นตุเป็นตะไปเลยทีนี้ ไป ตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ลิงเยอะที่สุดแล้วนะครับผมของโซนพระปรางค์สามยอดนะ นี่นะฮะ พาไปดูลิงวันนี้พามาดูลิงโดยเฉพาะเลยนะครับผมลิง พระปรางค์สามยอดมากนะฮะว่าเหลือประมาณไหนนะฮะ นี่ ประมาณนี้
มันจะก่อกบฏ
นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีบนปีนป่ายตามยอด อยู่ ก็ นะฮะถือว่าไม่ได้น่ากลัวมากแต่ก็ต้องระมัดระวังทุกคนนะฮะ ทรัพย์สินนะครับผมทรัพย์สิน เร็วมากแล้วก็ระวังหลังดีๆนะฮะ เอาละเอาละ
โอ้โอ้โอ้เห็นไหม
เอาละเอาละ เจ้าจิริรับไปไหนกันเนี่ยฮะดูดิโอ้ขูดกันใหญ่เลย
มันขูดหาหวย
เอาพวกเศษกระบงกระเบื้องมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ขูดใหญ่เลย
มันกำลังจะก่อกบฏ
ทำไม จะเอาไปทำอะไร <laughs> สัญชาตญาณนะครับเนาะอย่างว่าแหละ ตรงโซนนู้นก็เห็นไหมฮะหลับนอนกันแบบ นะครับ ก็ ในโซนนี้ก็น่าจะรวมๆ 50-60 ตัวได้นะฮะในโซนนี้นะครับผมตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมฮะ วิ่งมาตัวน้อยวิ่งมา โดยประมาณ ก็ถือว่ามีอยู่นะครับ
แปลก
ตัวเล็กดูดิ <laughs> นะ
ตัวที่มันมีลูกน้อยอะแปลก อยู่ข้างบนหมดเลยนะ ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ใช่ ทำอะไรกันน่ะโอ้โหทำอะไรกันน่ะ
ตัวที่มีลูกน้อยอ่ะ จะให้ไปอยู่ข้างบนหมดเลยนะ ที่ที่มันไม่มีแดด
ยังไง ว่าไงล่ะสามลิง <laughs> สามลิง ว่าไงสามลิง
มันจับกันอยู่นะมึงอย่าไปนะมึงอย่าเข้ามาหากูนะกูมีก้อนหินนะกูโยนหัวแตกเลยนะ
เออ
แย่งกันเองเดี๋ยวกูโยนเองมานี่แหมกูบอกกูโยนเองไง
เอาละเอาละเอาละ โอ้โหตายละ ก็เหมือนเด็กนะครับผมนะเปรียบเสมือนซนธรรมดา ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมเตรียมร่มนะครับเพราะว่าแดด เมืองไทยนะฮะอย่างที่ทราบกันดี ขบวนรถธรรมดานะครับผมขบวนที่201กรุงเทพ นะครับผม พิษณุโลกนะฮะก็จะออกจากสถานีรถไฟลพบุรีนะครับผมตรงนี้เป็นจุดตัด ถนนนะที่พระปรางค์สามยอดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม มาระวังนะครับผมรถไฟ กำลังจะมานะฮะ มาแล้วนะครับผมรถจักรเป็น อัลสตอมนะฮะ4120นะครับผมทำขบวน 201 นะฮะผ่านที่จุดตัดนะครับผมถนน ทางสถานีรถไฟลพบุรีนะครับ ไปแล้ว